นี่นะครับ ให้ดู อ่า ปกติสีอย่างเงี้ยคือเริ่มเก็บขายได้แล้วครับอันนี้ ขึ้นไปมันเอื้อมเอื้อมจะใส่มันใส่ไม่ถึงนะ นะ เอื้อม เอื้อมไปไม่ถึงกิ่งบนบนมันก็จะเล็กๆนะครับ อันตรายครับไม่อยากเสี่ยงแต่ว่า เห็นมันใกล้สุกแล้ว น่าจะอันนี้อีกสามวันจะสุกแล้ว ก็จะเสร็จกันลอกแล้วครับ <laughs> ก็เลย เอื้อมใส่ไม่ได้แต่เอื้อมเด็ดมันง่ายกว่าก็เลยเด็ดมาให้ดูครับนี่บ้านผม ชุดนี้นะเนี่ยชุดนี้ครับดกเลยชุด เกือบสุดท้ายแล้วนะครับ มะยงชิดเขาจะออกเป็นเป็นรุ่นๆนะนะเนี่ยถ้าแก๊งเนี้ยนะ ประมาณสิบห้าสิบหกลูกโลครับนี่ใหญ่มากสวยมากเลย ใหญ่ด้วยสวยด้วยนะครับ เนี่ยกลับบ้านไปกินเอง <laughs> เจ้าของสวนไม่ค่อยได้กินหรอกครับ เดี๋ยวกลับบ้านกินเดี๋ยว สามลูกนี้เอากลับบ้านไปกินเองครับ